คือให้แบตใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ไม่ได้วิ่งไกลเลยนะฮะ อันนี้แปลกมากนะครับ ในกลุ่มที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Jaecoo 6 เหมือนกันนะครับ คือแบบนี้เลยนะแล้วก็ iCar V23 เหมือนกันนะครับ ด้วยตัวรถของเขาเป็นทรง compact นะ ทรงกระทัดรัด คันเล็กอะพูดง่ายๆนะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายประมาณกลุ่มพวก BYD Atto 3 ประมาณนั้นนะครับ พวก BSUV นะ รถคันเล็กแต่เอาแบตใหญ่ไปประกอบ ผมมองว่ามันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ มันจะหนักหรือเปล่า ให้ใหญ่มาถึงโอ้โห 81.1 กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่นะครับ 81.1 กิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ 515 กิโลเมตร NEDC เท่านั้นนะครับ ในกลุ่มที่เป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะ ส่วนรุ่นที่เป็นมอเตอร์คู่ All Wheel Drive นะครับ วิ่งได้อยู่ที่ 470 กิโลเมตร NEDC นะครับ โอ้แบต 80 วิ่งได้แค่ 400 อ่ะ เอาง่ายนะฮะ คือมันแปลกๆ ผมว่ามีการจัดการพลังงานมีการออกแบบที่ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นแบต LFP นะครับ ขนาด 59 ตีไปง่าย 60 กิโลวัตต์อาวครับ วิ่งได้น้อยมาก 370 กิโลเมตร NEDC นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาแบตไปทำอะไรหมดนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจ แบตใหญ่แต่วิ่งไม่ไกล อันนี้แปลกนะฮะ ประสิทธิภาพในการเอาพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้งานเนี่ยไม่เต็มที่นั่นเองนะครับน่าจะเกิด loss เยอะหรือเปล่า หรือเอาไปจ่ายไฟให้ส่วนอื่นผมนึกไม่ออกเหมือนกัน ปกติแล้วส่วนที่ใช้ไฟเยอะสุดๆ จะเป็นชุดขับเคลื่อนมอเตอร์นั่นเองนะครับ ระบบอื่นๆก็ไม่ได้ใช้ไฟเยอะอะไรมากมาย นั่นแหละนี่คือสิ่งที่น่าสนใจและก็น่าแปลกใจสำหรับ iCar V23 ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าพูดให้นึกภาพนะครับ หลายคนยังนึกไม่ออกว่าทำไมบอกว่ามันวิ่งไม่ไกล ผมให้ไปดูรุ่นหนึ่งที่มีการจัดการพลังงานได้ดีอย่าง AION V ครับเขาใช้แบตเตอรี่แบบ LFP เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด 75 กิโลวัตต์อาวนะ แต่ระยะทางที่วิ่งได้ครับ600 กิโลเมตรครับ เกือบ 2 เท่า แบตเพิ่มมาแค่ 15 กิโลวัตต์อาวอะนึกออกไหม ยังไม่พอนะ พาไปดู Tesla Model Y ที่คือ Tesla เนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้คำว่ามีการจัดการพลังงานได้ดีแบบสุดๆเนาะ Model Y รุ่นที่เป็น Long Range นะครับ ใช้ NMC นะ ให้ดู NMC ของ Model Y 78.4 กับ NMC ของ iCar V23 81.7 ใกล้กันอะต่างกันนิดเดียวเอง ต่างกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 3 กิโลวัตต์อาวเองครับ ตีความว่าเท่ากันแล้วกันนะฮะ แต่ดู Model Y วิ่งได้ครับ ผมแปลงมาเป็น NEDC นะคร่าวๆก็ประมาณ 690 กิโลอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับ iCar V23 ครับ ทั้งที่ตัวรถเล็กกว่านะครับ น้ำหนักก็น่าจะไม่สู้พวก Tesla Model Y ซึ่งตัวรถใหญ่กว่านะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าวิ่งได้ไม่ไกลนะครับ แบตใหญ่แต่วิ่งไม่ไกล อันนี้คือความแปลกของ iCar V23 นะครับ อยากให้เป็นข้อมูลอีกมุมมองนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถรุ่นนี้หรือว่าเล็งๆอยู่นะครับ ก็เป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาแล้วกันนะครับ คือรถมันแบกน้ำหนักเกินไปหรือเปล่า คันเล็กแต่แบตใหญ่ หรือเขาใช้มอเตอร์เล็กไปหรือเปล่านะครับ จริงๆมอเตอร์เล็กมันควรจะประหยัดไฟถูกไหม แต่ผมมองว่าถ้าเล็กเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นลากแบตหรือเปล่า ใช้ม้าเยอะมาลากกับใช้ม้าตัวเดียวลากอ่ะใครเหนื่อยกว่ากันอ่ะนึกออกไหมมีคนบอกว่ายังไงบ้างนะครับ มีคน คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับ มีบอกว่าเพราะมันเป็นทรงกล่องครับต้านลม มีเหตุผล มีเหตุผลครับ อันนี้มีเหตุผล Jaecoo 6ก็คล้ายๆกันนะ แบตค่อนข้างจะใหญ่อยู่แต่ว่าวิ่งได้น้อย ก็อาจจะเป็นเรื่อง aerodynamic ที่ไม่ดี เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ คือพอแบตใหญ่ต้นทุนมันก็เยอะถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนจ่ายเงินไปเยอะ แต่ว่าเราได้ประสิทธิภาพที่มันน้อยลง ในเรื่องของระยะทางวิ่งประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นหัวใจของรถไฟฟ้าด้วยถูกไหม ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลแรกที่อยากจะแชร์นะครับ ต่อไปความน่าสนใจอย่างที่2นะครับ ขุมพลังเบาไปไหม หลายๆคนอาจจะเล็งๆเพื่อที่จะเอาไปไว้ใช้งานในส่วนของการลุย แต่ผมแวะมาดูสเปคแล้วมันน่าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ไม่ work ครับ ที่พอเป็นไปได้หน่อยก็อาจจะเป็นรุ่นมอเตอร์คู่ all wheel drive นะครับ ให้ดูรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังก็จริง แต่ว่ามอเตอร์ให้มา 100 กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับ เล็กกว่า AION V อีกนะ แรงม้าประมาณไหนอ่ะก็คู่กี้กับ Good Cat อะครับ Good Cat เยอะกว่านิดนึงด้วยนะครับ ตัวนี้น้อยกว่า Good Cat อีก แรงบิดก็ 180 นิวตันเมตรนะครับ แรงม้า 136 แรงม้าครับก็แน่นอนว่า0ถึง100 ถ้ามาทรงนี้มอเตอร์เล็กอย่างนี้ผมว่าเกิน 12 วิแน่นอนนะครับ0ถึง100ครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิน 12 วินี่คือหนักละ คืออืดละนะครับ ปกติรถไฟฟ้ามันจะแรงถูกไหมอัตราเร่งเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ประมาณสักต่ำกว่า 8 วิเนี่ยกำลังดีนะครับสำหรับอัตราเร่งของรถไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ใช้คำว่าจะเอาไปลุยคงไม่ได้ครับ น่าจะลำบากอยู่นะครับ มันเอาไปลุยน่าจะไม่เหมาะครับผมว่าถ้าสเปคประมาณนี้มันจะเป็นขับในเมืองมากกว่าเท่ๆ เป็นรถ ในเชิงประมาณรถ city car ใครที่เล็งๆว่าจะเอาไปลุยเนี่ยผมว่าคิดดูดีๆก่อนไปลองก่อน แต่ถ้าขับในเมืองเนี่ยได้เลยนะครับยังได้อยู่นะครับ ส่วนรุ่น All Wheel Drive นะครับมีมอเตอร์คู่ก็จริงครับ แต่ว่าให้มาแบบ น่ารักตะมุตะมิมากนะครับ อันนี้รวม 2 มอเตอร์แล้วนะ 155 กิโลวัตต์ครับ คิดเป็นแรงม้าคือ 211 แรงม้า แรงบิด 290 นิวตันเมตรนะครับ 0 ถึง 107.5 วินาที top speed เท่ากันครับ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ก็ ยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นเหมือนมอเตอร์เดี่ยวของรถไฟฟ้าทั่วๆไปวิ่ง0 ถึง 107.5 วิถามว่าตัวนี้ลุยได้ไหมก็ประมาณนึงครับพอลุ้นอยู่ น่าจะพอได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าให้เอาไปลุยโคลนอะไรหนักๆเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่ไหวหรือเปล่านะฮะนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คือรถรุ่นนี้มีการออกแบบมาแบบแปลกๆหลายๆอย่างนะครับ คือเราตัดเรื่องของดีไซน์ออกนะ ดีไซน์เขาเท่สวยเหมาะสำหรับขับในเมืองมากกว่าครับ ใครที่เล็งๆไว้จะเอาไปลุยเนี่ยต้องคิดอีกทีหนึ่งนะครับ ขนาดของตัวรถจะกระทัดรัดแต่ไม่เล็กนะครับ ถ้าดูจริงๆเนี่ยไซส์เขาจะประมาณรุ่นพี่เขาเลยนะครับJaecoo 6ก็ต่างกันแค่เรื่องของความยาวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าไอ้ความยาวที่ต่างกันนะมันคือไอ้พวกชิ้นส่วนที่เป็นการตกแต่งเท่านั้นนะครับไอ้พวกกันชนหน้ากันชนหลังเนี่ยครับที่มันยื่นออกมาเห็นไหมตามรูปนะครับถ้าเอาตัวรถจริงๆมาเทียบกันนะทั้งความกว้างความสูงไม่ได้ด้อยกว่ารุ่นพี่เขาเลยนะครับฐานล้อเท่าไหร่เนี่ยเอาฐานล้อยาวกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้คำว่าขนาดเขาจะ ใกล้เคียงกับรุ่นพี่เขาเลยนะครับถ้านึกไม่ออกว่าไซส์ประมาณไหนก็ให้นึกถึง Jaecoo 6 ที่วิ่งอยู่ในท้องถนนที่บ้านเรานะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมมองอย่างนี้คือก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วปี2ปีที่แล้วมันมีรถอยู่รุ่นหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักคือวูหลิงเป่าจุนเย็บครับรุ่นนั้นที่หลายๆคนชอบในความดีไซน์ทรงนี้แหละทรง boxy น่ารักน่ารักที่คาดว่าจะมาตอนแรกนะแต่ว่าหลังๆก็คือไม่มาแล้วนะก็เลยกลายเป็นว่าอกหักนะสำหรับใครที่รอวูหลิงเป่าจุนเย็บแต่ไม่ต่อไปนะครับ รุ่นนี้สามารถมาปลอบใจคนรอน้องเย็บได้ไหม นะครับลองดูครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าดีไซน์มันคล้ายกันเลยนะครับโอเคน้องเย็บเขาจะดูน่ารักมากกว่าตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามองดูiCaur V23 จริงๆผมว่าก็ดูแบบเย็บก็คือเด็กน้อยอะแต่ว่าiCaur ก็คือประมาณเด็กวัยรุ่นกลุ่มคนทำงานอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ยังคงมีกลิ่นอายของความน่ารักในทรง boxy อยู่ผมว่าก็คงแทนที่ใครที่รอน้องเย็บไม่มากก็น้อยแหละนะครับผมว่าแทนที่ได้อยู่นะครับน้องiCaur V23 เนี่ยมันจะไปเทียบกับเป่าจุนเย็บรุ่นไหนก็คงจะเป็นรุ่นล่างขวานะครับ คือเป็นเป่าจุนเย็บ plus เป็นรุ่นที่ยืดความยาวออกมาอีกนิดนึงนะครับพูดกันง่ายๆเนาะมีใครคิดแบบนี้ไหมครับมีใครที่รอน้องเย็บอยู่ไม่มานะครับแล้วก็อาจจะเทใจไปน้องiCaur V23 ก็เป็นได้ อีกหนึ่งมุมมองครับนอกจากน้องเป่าจุนเย็บแล้วเนี่ยถ้าให้มองอีกมุมนึงนะครับว่าiCaur V23 เนี่ยมันคืออะไรนะครับความน่าสนใจมันคือตรงไหนเนี่ย มันคือแท้ง300ครับ มันคือแท้ง300ที่เป็น EV นะครับคุณ มันเปรียบเสมือนว่าคุณจะซื้อแท้ง300แต่ว่าคุณอยากได้ขุมพลังแบบ EV ถูกไหมนะครับก็เขาไม่ขายไงคุณก็มาซื้อรุ่นนี้ได้เลยนะครับมันก็ดีไซน์คล้ายๆกันตามรูปเลยนะครับจะไม่ดุดันเท่าแท้ง300คุณก็อาจจะไปแต่งเพิ่มเปลี่ยนล้อเปลี่ยนชุดแต่งนั่นนี่นู่นนะครับใส่แหลกข้างบนอะไรก็ว่าไป ก็อาจจะทำให้ได้กลิ่นอายของแท้ง300มาก็เป็นได้นะครับแต่นะครับมันก็มีความต่างอยู่ระหว่าง2รุ่นนี้ถึงในเชิงของดีไซน์มันจะเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของความลุยเนี่ยผมว่าสู้แท้ง300ไม่ได้แน่นอนนะครับแท้ง300เขาก็ลุยได้แหละในกลุ่มพลังดีเซลใดๆก็แล้วแต่นะครับไฮบริดก็แล้วแต่แต่ว่าในส่วนของน้อง iCaur V23 เนี่ยเขาก็เด่นในเรื่องของ ความประหยัดเนาะเป็นรถไฟฟ้าแน่นอนว่าขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ไปลุยคงจะสู้กับแท้ง300ไม่ได้นะครับขนาดตัวรถจริงๆเล็กกว่าเล็กน้อยนะไม่ได้แบบเล็กกว่าแบบเยอะแยะนะครับiCaur V23 ก็เล็กกว่าประมาณนึงก็ iCaur V23 จุดดีก็มีก็คือราคาถูกกว่านั่นเองนะครับถูกกว่าแท้ง300ผมว่า ประมาณ 200,000 ขึ้นแหละนี่แหละนี่คือหนึ่งมุมมองครับใครที่อยากได้แท้ง300แต่ว่าอยากได้ขุมพลังแบบ EV เนี่ย นะครับรุ่นนี้พอแทนได้ไหมอันนี้แอดลองถามใจคนฟังดูนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องที่น่าสนใจก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของราคานั่นเองนะครับเราเห็นว่า Jaecoo 6 เพิ่งปรับราคามาแล้วเนี่ยถ้าให้แอดมินคาดการราคาที่คู่ควรจริงๆของรถยนต์รุ่นนี้นะครับมองว่าราคาควรจะเริ่มอยู่ประมาณ 6.9 นี่แหละนะครับไปจนถึงตัวท็อปน่าจะประมาณ 8.9 ก็อยู่ในกลุ่มพวก BSUV นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเด่นกว่าในเรื่องของดีไซน์นะครับ แต่เอาจริงสเปควิ่งไกลเนี่ยก็เหนื่อยอยู่นะ 370 กิโลเมตรเนี่ยเหนื่อยอยู่นะครับ ราคา 609,000 เนี่ยนะครับ ก็คงจะตีโจทย์เฉพาะ ลูกค้าที่ชอบลักษณะของดีไซน์แบบนี้โดยเฉพาะนั่นแหละนะครับ ถ้าเอาสเปคไปวัดกันจริงๆเนี่ยความคุ้มค่าจริงๆก็สู้คู่แข่งไม่ได้หรอก นะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะฮะ ลองดูครับเป็นข้อมูล 6 ความน่าสนใจที่แอดมินคัดมาให้แบบเน้นๆนะครับ ผมอาจจะมองแปลกๆกว่าชาวบ้านนะเนาะ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูล สำหรับชาวช่องที่กำลังมองรุ่นนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับกำลังจะเปิดตัวเปิดจองด้วย นะครับ ลองดูว่า ถามใจคุณเองว่าคุณชอบอะไรใน iCar V23 นะครับ ถ้าชอบดีไซน์ความคลาสสิกเท่ๆสวยงามเนี่ยไม่เถียงเลยนะครับ จัดไปได้เลย แต่ถ้าคนบอกว่าคุณอยากได้รถที่คุ้มค่า มีระยะทางวิ่งไกลนะครับ มีการจัดการพลังงานที่ดี Aerodynamic ที่ดีนะครับ ต้องการรถที่มีพละกำลังโหดๆลุยๆเนี่ยไม่ใช่ครับ ลองไปขับดูก็ได้ นั่นแหละนะครับ ลองดูว่าโจทย์คุณเป็นแบบไหนนะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะครับ